สวัสดีค่ะ มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะหวันมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ใครคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะขออนุญาตสับไพ่นะคะ ดวงจะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูเพื่อความสนุกนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมนะคะ เรามาส่องใจเขาดีกว่านะคะว่าเขาคนนั้นนะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงกันเนาะโอเค เขามองคุณเป็นคนยังไงคะคนคนนั้น เขามองคุณเป็นคนยังไงคะในสายตาเขา อือฮึ โอเค เดี๋ยวหวันเปิดมาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิด เพิ่มนะคะ ใครคนนั้นนะคะในสายตาเขานะคะ เขามองคุณนะคะ เป็นคนที่นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ต่อสู้เด็ดเดี่ยวด้วยตัวเองมาตลอดนะคะ เป็นคนที่มีความพยายามนะคะ เป็นคนที่มีความ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มานะบากบั่นนะคะ สู้ด้วยตัวเองมาตลอดนะคะ บางท่านนะคะ คือหมายความว่าบางท่าน เขามองคุณแบบเหมือนกับว่าบางท่านครอบครัวอาจจะไม่ได้โตมาใน ในสิ่งแวดล้อมที่ ที่พ่อแม่ ร่ำรวยอะค่ะ ก็คือแบบเหมือนแบบสู้มาด้วยตัวเองตลอด ปากกัดตีนถีบตลอด คือส่งตัวเองเรียนส่งตัวเอง ทุกอย่างอะค่ะ ที่ ที่ ที่ตัวเองสามารถทำได้อะค่ะ คนคนนี้เขามองคุณเป็น เป็นคนที่ เอ่อ ขยันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ใจบุญนะคะ ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่า พูดตรงนะคะ แล้วก็ชัดเจนในความรู้สึกเนาะ รักความยุติธรรมนะคะ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะคะ อยากได้อะไรก็เก็บหอมรอมริบนะคะ สู้ด้วยตัวเองมาตลอดนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาออกแนวที่จะปลื้มคุณนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่เก่งคนนึงอะ คือแบบว่ามาถึงในระดับนี้ได้นี่คือสุดยอดนะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบ ยังไงอะ เป็นคนที่เก่งอย่างนี้ดีกว่า อืม สามารถแบบว่าคือคนคนเดียวสามารถแบกภาระได้แบบทั้งหมดทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ คือหาเลี้ยงครอบครัวเป็นคนที่ รักพี่น้องรักพ่อแม่ คือคนที่เลี้ยงดูคุณมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ คุณ คือคุณเป็นเสาหลักของบ้านอย่างนี้ดีกว่า อืม ทำให้เขาอะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ประทับใจในตัวของคุณนะคะ เท่าที่ในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วยังไงต่อคะทุกคน เขามองคุณเป็นคนยังไงกันนะในสายตาของใครคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ค่อนข้างที่จะมาในแนวที่แบบว่าสู้ชีวิตมากนะคะ คือแบบว่าเป็นคนที่เลิศอะ เป็นคนที่เอ่อไม่ยอมถอดใจอะไรง่ายๆนะคะเขามองคุณนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆเลยนะคะคนคนนี้นะคะอืมในสายตาที่เขามองคุณอยู่นะคะคือแบบว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นคนที่แบบว่าปัญหาอุปสรรคมีไว้พุ่งชนอย่างเดียวเลยนะคะตัวคุณนะคะแล้วเป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ บางทีนะคะในในมุมของเขาอะเขามองคุณแบบ ยากแท้หยั่งถึงอะแบบว่าในใจคุณคิดอะไรนะแบบเหมือนเดาใจคุณยากอะเป็นคนที่แบบ บทคุณจะจริงจังคุณก็จริงจังนะแต่บทที่คุณจะเล่นคุณก็จะเล่นนะแต่ว่าบางครั้งบางทีเขาก็มองคุณไม่ออกนะว่าคุณคิดอะไรอยู่คนคนนี้นะคะอืม เขามองคุณ แบบนั้นนะคะแล้วเป็นคนที่หลักๆก็คือเป็นเสาหลักของบ้านประทับใจตรงที่ว่าคุณเอ่อ รักครอบครัวนะคะเป็นคนที่เอ่อ คือรู้ว่าตัวเองลำบากและใช้เงินเงินเป็นนะคะคือรู้ว่าเมื่อก่อนน่ะตัวเองลำบากกว่าจะถึงณจุดๆนี้อะต้องแบบว่ามานะบากบั่นแค่ไหนมีความพยายามแค่ไหนเป็นคนที่ขยันทำมาหากินยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะประสบความสำเร็จมีความเป็นผู้นำตั้งแต่เด็กเนาะเออแล้วก็เอ่อยังไงอะเอ่อ ทำให้เขาประทับใจอะที่คุณมีแบบว่าทุกวันเนี้ยมีบางคนก็มีรถมีบ้านมี ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอะค่ะอืมด้วยตัวของตัวเองไม่ได้แบบว่าเป็นเงินของพ่อของแม่นะคะแต่ว่าเป็นด้วยจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองที่เก็บหอมรอมริบทำงานมา เรียนจบก็ทำงานมาสามารถซื้อ อะไรก็ได้ที่เขาอยากได้ด้วย ด้วยตัวของเอตัวเองอะเขาประทับใจคุณณ ณ ณจุดๆนี้เป็นพิเศษเลยเนาะอืมเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคนดีคนเลิศนะคะ แล้วไงต่อเอ่ย อืม The Hangman ขึ้น บางครั้งบางทีอะเขาก็เป็นห่วงคุณนะคะว่า ก็ คนคนเนี้ยคือเขาก็อยาก เหมือนกับว่าเขาก็อยากมี อยากให้คุณรีแลกซ์อะไม่อยากให้คุณเครียดเกินเนาะบางครั้งบางทีถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกับเขาก็ได้นะคะคือบางครั้งบางทีคุณก็เป็นคนที่ไม่พูด เป็นคนปากหนักอะเวลามีปัญหาอะไรจะไม่ชอบที่จะไปปรึกษากับใครนะคะก็คือขนาดคุณเขาก็ยังไม่ค่อยจะปรึกษานะคะเขาเหมือนกับว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวของเขาเองอะเนาะเนื่องด้วยจากว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะก็คือยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองอะก็คือเหมือนกับว่าฟังเสียงตัวเองมากกว่าอะค่ะอืมก็เลยแบบว่ากลัวคุณเครียดแล้วคนคนนี้นะคะเป็นห่วงคุณในเรื่องของแบบกลัวคุณเครียดอยากให้คุณจอยๆบ้างอยากให้คุณได้ผ่อนคลายสนุกสนานบ้างนะคะบางครั้งบางทีอะเขาก็อยากพาคุณไปเที่ยวนะคนคนเนี้ยอยากไปเปิด ยังไงอะไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจให้คุณแบบว่า เอ่อ อยากเหมือนกับว่าให้ใกล้ชิดธรรมชาติ หรือว่าพาคุณไปนั่งเรือไปเล่นที่มันเป็นภูเขามีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณได้ผ่อนคลายมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเขาอะมองเห็นว่าคุณทำงานหนักมากๆจริงๆนะคะ ก็มีเวลาก็เนาะพากันไปเที่ยวบ้างนะคะ จะได้แบบว่า ผ่อนคลายปล่อยจอยๆไปเนาะ อืม ก็มีอะไรก็เนาะพูดคุยกันได้นะคะ คนคนนี้ก็เหมือนกับว่า เป็นห่วงคุณเหมือนกันนะคะ อืม กลัวคุณไม่สบายใจ เขาก็คอย support คุณอยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับว่า เขาไม่อยากให้คุณเผชิญภาระคนเดียว หรือว่าปัญหาคนเดียวอะค่ะ คน คนที่คุณถา คนที่เขามองมาอย่างเงี้ยคะ เขา เขาที่เขามองคุณน่ะ เขาไม่อยากที่จะให้คุณน่ะเผชิญปัญหาอยู่คนเดียวนะคะ มีอะไรก็คุยกับเขาก็ได้นะคะ ไม่ควรที่จะเก็บงำเรื่องอะไรต่างๆอะค่ะ อืม ไว้คนเดียวนะคะ เขาพร้อมแบ่งปัน เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณเสมอเลยนะคะ ขอเพียงคุณออกปากนะคะ ปรึกษาเขานะคะ อืม เขา เขา เขาก็ดีอยู่นะ เขาก็ดูรักคุณ เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ออกแนวที่จะชื่นชมคุณมากๆด้วยซ้ำนะคะ คนคนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาห่วง ห่วงสุขภาพ ห่วงแบบว่ากลัวคุณเครียด ห่วงแบบ การงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่เวลาแบบ ทำงานคุณจริงจังนะ คุณจริงจังต่องานมากๆเลย คุณเป็นคนที่แบบ ถ้างานไม่เสร็จฉันก็ไม่กลับอะ บางท่านบางทีนะคะ หอบงานกลับบ้านมาทำนะคะ ก็มีเนาะ อืม เขาก็ไม่อยากให้คุณแบบว่าถึงขนาดนั้น เขาอยากให้คุณผ่อนคลายบ้างอะค่ะ คนคนนี้นะคะ อืม แต่เขาชื่นชมคุณนะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลย เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองอะ ไม่สนใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่ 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 ไม่ใช่ว่าไม่สนใครแบบเหมือนกับว่าแบบไม่ง้อใครอะ ไม่ง้อผู้ชายอะ ไม่ง้อผู้ชายผู้หญิงอะ คนคนเนี้ย อืม แบบว่าฉันก็อยู่ตัวของฉันได้ ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม จริงด้วย เขาอยากแบบ คนคนนี้อะค่ะ อย่างที่หวันบอกนะคะ เขาอะไม่อยากให้คุณเครียดเนาะ เขาอะอยากจะพาคุณไปรีแลกซ์นะคะ อืม เขาอยากพาคุณไปรีแลกซ์ เขาอยากแบบว่า อยากให้คุณน่ะ เหมือนแบบ คือคนคนเนี้ย อยากให้คุณผ่อนคลายมากกว่านี้อะเนาะ เผลอๆอะเขามีความคิดนะ คนคนนี้มีความคิดอยากที่จะ แต่งงานหมั้นหมายกับคุณเนาะ อยากมีคุณไปด้วยกันน่ะ อยาก อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ อืม ถ้าเป็นไปได้อยากแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณไปจน ไปจนแก่อะ อืม คนคนนี้นะคะ เขา เขา เขารู้สึกว่า คุณคือรักแท้ของเขา แล้วก็คุณคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตนะคะ ต่อสู้ต่ออุปสรรคต่างๆ เขาก็มองคุณเป็น idol นะคะ เขามองคุณเป็นคนที่เก่ง เขามองคุณเป็นคนที่ ยังไงอะ เป็น ตัวอย่างของเขาอะ ในแบบฉบับที่แข็งแกร่งอะ ในแบบฉบับที่สู้ชีวิต ในแบบฉบับที่ ยังไงอะ เวลามีปัญสะ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถก้าวผ่านมันไปได้อะไรอย่างเงี้ย ผิดกับ ผิดกับเขาที่บางครั้งบางทีเขาก็อ่อนไหวเนาะ เขาก็เครียดอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่เขาก็ แต่เขาก็ยังไงอะ เขาก็ยังมีคุณอะ เขามองคุณเป็น idol หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ทำให้เขามีแรงมีไฟในการฮึดสู้ต่อปัญหาเนาะ อืม เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ เป็นไปได้เขาอยากจะมีการที่จะหมั้นหมาย หรือว่าเขาอยากจะเดินทางมาสู่ขอคุณ มาแบบว่า ไม่อยากให้คุณ โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วอะ ไม่อยากให้คุณอยู่ในโลกของคุณเพียงลำพัง เขาอยากจะมีเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ อืม ดีมากๆเลยนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินเนาะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลย ต่างฝ่ายต่างที่จะ คือปลื้มกันน่ะ ชอบกัน นับถือซึ่งกันและกันน่ะค่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะคะ หวานว่า เนาะ เขามองคุณดีค่ะ เขามองคุณดีมากๆเลยเนาะ คนคนนี้ เพียงแต่ว่าอย่างเดียวก็คือไม่อยากให้คุณคิดมาก ก็หาเวลาว่างพากันไปเที่ยวบ้างเนาะ จะได้คลายเครียด จะได้จอยๆกันนะคะ อืม มีปัญหาอะไรบางครั้งบางทีก็ถ้าไม่ไหวก็ระบายกับคนรอบข้างได้นะคะ อย่างเช่นแฟนคุณน่ะค่ะ ที่ ที่เขาฝากไพ่มาบอกอะค่ะว่า เออ มีอะไรก็ปรึกษาฉันได้นะ ฉันเป็นที่รับฟังที่ดีของเธอ อย่างเงี้ยค่ะ อืม เผื่อว่าจะไม่อยากให้เธอคิดมากเกินไป เพราะว่าฉันก็เป็นห่วงเธอเนาะ อืม เราจะอยู่ด้วยกันไป ไปอีกนาน ฉันไม่อยากให้เธอล้มหาย ตายจาก อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากให้เครียดมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อะไรก็ตึงเกินก็ไม่ดีเนาะ หย่อนๆบ้างอะไรบ้าง ผ่อนคลายบ้างอะเนาะ อือฮึ ขออีกสามใบเนาะว่าสรุปเป็นยังไง ขออีกสามใบค่ะ แล้วมีอะไรอีกเอ่ยเด็กถือเหรียญ ว้าว ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะคุณขา ขึ้น The Sun The Sun มาเลยนะคะทุกคน The Sun นะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ แล้วก็ สี่เหรียญนะคะ เป็นไปได้ว่านะคะ จะมีการแต่งงานแล้วก็บางท่านนะคะ วางแผนที่จะมีลูกแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ นานกว่านี้นะคะ นานกว่านี้ก็สภาพร่างกายด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็ไม่ได้แล้วอะเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าแต่งงานปุ๊บอะค่ะ สาม สาม สามถ้วยขึ้นมานะ พร้อมเดอะซันด้วยนะคะ แต่งงานปุ๊บมีลูกปั๊บเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ คือเขาอยากจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของตัวคุณแล้วนะคะ เขาพร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างคุณไปตลอดนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะคะ มีเงินมีทองเขาก็อยากให้คุณเป็นคนเก็บนะคะ คนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งมากเนาะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่บริหารเงินเก่ง เก็บเงินเก่ง เป็นคนที่รู้จักใช้เงินนะคะ อืม อันไหนควรซื้อ อันไหนไม่ควรซื้อ เขาก็จะติตรอง คุณก็จะตริตรองคิดก่อน ก่อนซื้อทุกครั้งนะคะ อืม เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลยในเรื่องนี้นะคะ ทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะมีการมั่นหมายแล้วก็มีลูกเลยเนาะ อืม โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เอ่อ energy ไพ่ออกมาดีมากๆเลยนะคะ ในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาหลอกคุณหรือว่าอะไร เพราะว่าในหัวเขาอะค่ะ มีแต่คุณ คุณ คุณ คนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขาก็ปลื้มคุณอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ อืม เขามีคุณเป็นไอดอลใน ใน ในชีวิตเขาด้วยนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งอะค่ะ ต่อสู้ด้วยตัวเองมาตลอดเลยนะคะ เอาเป็นว่าหวานให้กำลังใจคุณทั้งคู่นะคะ ให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วก็ขอให้ชีวิตรักราบรื่นนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย